พี่ทนายยืนกลางก่อนก็ได้มั้ง
พี่ทนายตรงกลางก็ได้
ยืนกลางก่อนแล้วเราก็
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะครับ
นะครับโอเคครับพร้อมครับ ถามครับ
ค่ะพี่ทนายที่เดินทางมาวันนี้ค่ะมายื่นเรื่องอะไรบ้าง
อ๋อวันนี้ทางคุณจตุพรเนี่ยมายื่นเรื่องขอคุ้มครองสิทธิ์ ในเงิน71ล้าน ตามที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษาไปแล้ว เนาะ วันนี้มายื่นเรื่องตรงนี้แหละประเด็นหลัก ครับ
มีความกังวลเรื่องทรัพย์สินยังไงบ้างไหมคะเพราะว่ามันตั้ง71ล้านนะคะ
ก็เอาเท่าที่ทางสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินเนี่ย จะตรวจสอบทรัพย์สินและได้ยึดอายัดไว้เท่าไหร่ก็เท่านั้น เท่าไหร่ก็เท่านั้น
รู้สึกไงบ้างคะท่านทนายเพราะว่าคดีอาญาก็เดินไปด้วยคดีทางแพ่งที่เรื่องทรัพย์สินก็เดินไปด้วยแบบนี้ค่ะรวดเร็วทันใจยังไงไหมคะ
ก็ต้อง ถ้าพูดตรงๆก็ต้องขอบคุณสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินแหละ ในส่วนของทางแพ่งนะ ในมาตรการเรื่องการยึดทรัพย์ ต่างๆ ครับ ส่วนทางคดีอาญาในส่วนนั้นก็เป็นเรื่องของทาง ตำรวจและอัยการไป ก็ว่ากันไป ควบคู่คู่ขนานกันไปครับ
นอกจาก71ล้านคิดว่ายังมีอีกไหมคะทนาย
ส่วนตัวเลขอื่นเช่น39ก็คงจะตามมา ครับ
เท่ากับว่าทุกส่วนที่เขาเกี่ยวข้องในคดีมูลฐานเราก็หวังให้ปปงตามยึดอายัดมาเพื่อเฉลี่ยคืนในฐานะผู้เสียหาย
ด้วยทั้งหมดที่อยู่ในมูลฐานความผิด ทางอาญาที่เกี่ยวข้องครับ
อยากให้ทนายพูดหน่อยค่ะว่าจำนวนเงินสรุปแล้วมันมีกี่ก้อนกันแน่71ล้าน39 ล้านอะไรเงี้ย
หลั กก็มี71เนาะ
ค่ะ
39แล้วรถเบนซ์11ล้านเศษแล้วก็9ล้าน ที่ตัวหลักนะครับ ครับ
ช่วงวันอังคารที่ผ่านมาที่เข้าไปให้ปากคำเพิ่มเติมกับทางอัยการนะคะเป็นผลสรุปเป็นยังไงบ้างคะ
ทางสำนักงานอัยการที่ดูแลเรื่องคดีนอกราชอาณาจักร ก็มีการสอบสวนเพิ่มเติม ในประเด็นนอกราชนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นอำนาจหน้าที่ของสำนักงานอัยการอยู่แล้ว ในคดีนอกราช ครับ
เห็นว่ามันเป็นเรื่องสัญญาใช่ไหมคะมันมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มอีกอะคะ
มันมีส่วนใดส่วนหนึ่งที่มีการกระทำความผิด สัมพันธ์กันระหว่างนอกราชกับในราช พูดง่ายๆซึ่งเป็นอำนาจของอัยการเขา
แต่ส่วนใหญ่คือเป็นเรื่องของการทำสัญญาใช่ไหมคะ
รวมด้วยทั้งหมด ครับ
เส้นเงินต่างๆด้วย
ด้วยเช่นกันครับ
ท่านทนายคะอย่างวันนี้การยื่นคุ้มครองสิทธิ์มันจะต้องมีการแนบเอกสารหลักฐานค่ะอยากรู้ว่าเราเตรียมอะไรมาให้ปปงบ้างค่ะ
ก็ ตัวหลักๆก็คือ เส้นเงินเนาะเช่นใบโอนเงิน ธนาคาร หรือสำเนาแคชเชียร์เช็ค ในส่วน39ล้านนี้ยกตัวอย่างนะครับครับ
แล้วพวกใบแจ้งความบันทึกประจำวันต้องด้วยใช่ไหมีคะ
ม ใบร้องทุกข์กล่าวโทษด้วยประกอบนะใบร้องทุกข์กล่าวโทษ1 2ก็คือหลักฐานทางการเงิน ตัวหลักๆอยู่ตามนี้ครับ
เราต้องมีการระบุพฤติการด้วยไหมคะว่าผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยเขาก็ทำอะไรกับผู้เสียหายบ้างแบบ
พฤติการนั้นมันอยู่ในสำนวนการสอบสวนตำรวจอยู่แล้ว ซึ่งผมเชื่อว่า ตำรวจคงสำเนาให้กับทางปปง.ด้วย ตรงนั้นครับ
กลายเป็นว่าทุกวันนี้ก็ไม่ได้มีข้อกังวลใจอะไรแล้วเพราะว่ากระบวนการมันเดินหน้ามาถึงกลางทางแล้วใช่ไหม
ไม่มีกังวลครับ
อย่างกรณีทุกวันนี้ทนายตั้มเองเขาก็ยังอยู่ในเรือนจำไม่ได้ประกันตัวค่ะ
ก็ตามข่าวครับก็ยังอยู่ในเรือนจำอยู่
อยากให้เขาได้มีโอกาสพูดอะไรกับเราไหมคะเพราะว่าทุกวันนี้เขาก็ยังสู้หัวชนฝาอยู่เลยค่ะทนาย
ผมเชื่อว่ามันอยู่ที่กระบวนการคิดของเขาเอง ว่าเขาจะคิดและพิจารณาอย่างไร ครับ
ถ้าเขาอยากจะขอขมามาดามอ้อยล่ะคะทนาย
อันนั้นผมเชื่อว่ามันเป็นเรื่องสามัญสำนึกของแต่ละคน คงไม่ก้าวล่วงเขา
เหมือนก่อนหน้านี้พี่อ้อยบอกว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดไม่มีการไกล่เกลี่ยกันหรือถ้าไกล่เกลี่ยต้องไปคุยกับคุณสนธิเองอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับ
ถ้าคุยกับคุณสนธิคิดว่าจะได้ไกล่เกลี่ยเหรอคะ
อันนั้นต้องถามคุณสนธิเอง ผมตอบแทนคุณสนธิไม่ได้ ครับ
ถามทางฝั่งพี่อ้อยบ้างนะครับ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็
คือเขา
เดี๋ยวขอ
เอา
สลับ
ขยับนิดเดียวค่ะขยับนิดเดียว
เดี๋ยวไว้ตรงกลาง
สลับที่ก็ได้ครับ
ค่ะ
ครับ
โอเค
โดยพูดไม่เก่งเนาะ
ค่ะ
<laughs> ก็ รู้สึกดีค่ะรู้สึกดีมั่นใจ
อืม
ในกระบวนการของเจ้าหน้าที่รัฐ ค่ะ
ตอนนี้คือสบายใจทุกอย่างแล้ว
สบายใจค่ะสบายใจ
อืม
ค่ะ ไม่เครียดไม่ซีเรียสอะไร
ถ้าเขาอยากจะ ออกมาแล้วแบบมาคุยมาขอขมาเหมือนที่เราทำไป
พี่อ้อยไม่ไกล่เกลี่ยค่ะ พี่อ้อยไม่ไกล่เกลี่ยไม่คุยไม่อะไร เพราะพี่อ้อยให้โอกาสเขาตั้งแต่ ยื่นโนติสแล้ว ค่ะ
มาดามอ้อยคะหลังจากนี้ถ้ามีคนเข้าหาเราในลักษณะแบบนั้นอีกเราจะมีการระวังตัวเพิ่มขึ้นไหมคะ
ก็ตอนนี้ก็ระวังอย่างที่สุดค่ะ ระวังมาก
เดี๋ยวรบกวนพี่อ้อยพูดดังนิดนึงนะคะ
ระวังมาก ก็ระวังอย่างที่สุดค่ะระวังมาก ระวังมากเลยตอนนี้
ใครจะมาขอยืมเงินขอชักชวนให้ร่วมลงทุนคิดหนักเลยใช่ไหมคะ
ตอนนี้ก็ อยู่ที่ครอบครัวทำเฉพาะครอบครัวค่ะธุรกิจอยู่กับครอบครัว
หลังจากนี้จะเดินทางไปไหนครับเห็นเมื่อวานก็ไปอัยการ
ก็ไปพักผ่อนค่ะ
ออกมาก็
ไปพักผ่อน
มีตำรวจเรียกอะไรอีกไหมครับ
ไม่มีค่ะ ไม่มี ก็ทุกอย่างให้การไปหมดแล้ว ค่ะ
แต่ทำไมยังอยู่อีกถึง2 เดือนคะ
ก็รอดูพี่พอพี่อ้อยมีแผนจะไปญี่ปุ่นค่ะ
อืม
ก็เลยอยู่ที่นี่
อืม
ก็เลยอยู่ยาวหน่อย
เกี่ยวกับว่าเรามีแผนว่าจะรอให้คดีไปถึงจุดไหนคะที่เราตั้งใจว่าอยากจะให้เรียบร้อย
ใช่ค่ะ ก็รอดูว่าจะมีเรียกสอบหรือเรียก วันไหนยังไม่รู้เดือนมกราเดือนนี้ค่ะ
อ๋อ
ไม่รู้จะเรียกเพิ่มเติมอีกเมื่อไหร่
ค่ะ
ค่ะ
ก็อยู่ไปก่อน
อยู่ไปก่อน
อืม
ค่ะ
ใครจะเรียกครับที่จะเรียก
ก็อาจจะเป็นสอบสวนกลาง เรียกสอบเพิ่มเติมอีกจุดไหนที่ว่ามันต้องแก้ไขอะไรค่ะ
แต่ยังไม่ได้ระบุวัน
ยังไม่ระบุวันค่ะ
ใจเราต้องการอยู่เพื่อรอเห็นว่ามีการส่งฟ้องศาล
ค่ะ
เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ได้ค่ะด้วยความเคารพนะนิดนึงว่ามีทางฝั่งทนายตั้มเขาส่งคนมาพูดอะไรกับเราบ้างไหมคะ
ไม่ค่ะยังค่ะ ยัง
ไม่มีเลยใช่ไหมคะ
ไม่มีค่ะไม่มี
ดูว่าแบบว่าทางฝั่งเขามันดูเงียบไปผิดปกติ
เงียบค่ะเงียบผิดปกติเงียบ
จากการที่เคยรู้จักเขามาคิดว่าตอนนี้เขากำลังคิดหรือเขาวางแผนอะไรอยู่ไหมครับ
ก็พี่อ้อยก็ไม่ทราบ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้ แต่พี่อ้อยก็จะดำเนินการให้ถึงที่สุด ไปสุดซอยค่ะ เหมือนกันโอเค ค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะค่ะ
นะคะท่านรอง
ทางท่านรอง
ค่ะ
ค่ะวันนี้รับเรื่องแล้วจะต้องดำเนินการยังไงต่อบ้างคะ
ค่ะก็ในส่วนของสำนักงานปปงค่ะตอนนี้ในคดีของคุณอ้อยเนี่ยก็อยู่ในกระบวนการขั้นตอนการคุ้มครองสิทธิผู้เสียหายนะคะซึ่งก็เดี๋ยวพอทางคุณอ้อยแล้วก็ทนายเนี่ยยื่นข้อมูลพยานหลักฐานทั้งหมดทางพนักงานเจ้าหน้าที่นะคะของกองคดี2ก็จะมีการรวบรวมข้อมูลนะคะประมวลเรื่องเสนอคณะกรรมการธุรกรรมเพื่อดำเนินการ ส่งไปทางอัยการดำเนินการในการสั่งฟ้องต่อไปนะคะแล้วก็ ประเด็นก็คือว่าในแง่ของกระบวนการการได้เงินคืนมาเนี่ยก็คือต้องรอกระบวนการทางศาลให้เสร็จสิ้นนะคะถ้าเกิดสมมุติว่าไม่ได้มีการ ดำเนินการในส่วนของที่เกี่ยวข้องกับการโต้แย้งก็กระบวนการน่าจะเร็วค่ะ
ท่านรองคะตอนนี้เท่ากับว่าคำสั่งยึดยังมีเพียงคำสั่งเดียวใช่ไหมคะที่ว่า71ล้าน
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่ามีคำสั่งยึดครั้งถัดไปก็จะเข้ามารวมได้ด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะตาม
ก็ในสำหรับคำสั่งยึดอายัดในทรัพย์สินอื่นๆในอนาคตหากมีนะคะก็จะเข้าสู่กระบวนการเดิมก็คือเราก็จะมีการประกาศให้ทางคุณอ้อยมายื่นคำร้องคุ้มครองสิทธิผู้เสียหายในรายการต่อนะคะ
อย่างท่านโฆษกอธิบายว่าทำไมการคุ้มครองสิทธิผู้เสียหายในคดีฉ้อโกงถึงเป็นหนึ่งในภารกิจงานของปปงด้วยอะ
ค่ะอันนี้เป็นประเด็นที่ทางรัฐบาลนะคะท่านนายกรัฐมนตรีท่านรองนายกคุมธรรมที่กำกับดูแลรวมถึงท่านเลขาธิการปปงให้ความสำคัญมากๆนะคะว่า ในเรื่องของความเสียหายของประชาชนเนี่ยทางรัฐบาลเองในสำนักงานปปงไม่ได้นิ่งนอนใจเลยนะคะแล้วก็พยายามที่จะดำเนินการตามหน้าที่ตามกฎหมายของเราในการที่จะติดตามเงินแล้วก็ทรัพย์สินที่ถูก ผู้เสียหายถูกหลอกลวงเนี่ยกลับมาคืนสู่ผู้เสียหายนะคะโดยที่กระบวนการคุ้มครองสิทธิ์เนี่ยเป็นกระบวนการหนึ่งที่เราคิดว่าจะช่วยเยียวยาความเสียหายให้กับทางผู้เสียหายให้ได้มากที่สุดนะคะโดยพยายามที่จะ รวบรวมทรัพย์สินนะคะติดตามเส้นเงินที่เกี่ยวข้องกับผู้กระทำความผิดนะคะแล้วก็มีการประกาศลงราชกิจจาซึ่งถ้าตามกระบวนการแล้วเนี่ยเมื่อใดก็ตามที่ประกาศราชกิจจาแล้วทางผู้เสียหายมีระยะเวลาทั้งสิ้น 90 วันนะคะในการที่จะเข้ามายื่นคำร้องกับสำนักงานปปง.ได้โดยช่องทางนะคะก็อยากจะขอทางสื่อมวลชนช่วยเผยแพร่นะคะช่องทางในการยื่นคำร้องเราทำได้หลายช่องทางนะคะ1ทั้งสามารถที่ยื่นทางไปรษณีย์ได้นะคะโดยดาวน์โหลดแบบฟอร์มเอกสารต่างๆหน้าเว็บไซต์ของสำนักงานปปง. www.amlo.go.th นะคะหรือว่า2นะคะสามารถที่จะมายื่นด้วยตนเองนะคะแล้วก็ช่องทางที่3สามารถที่จะยื่นเอกสารผ่านทางช่องทางอิเล็กทรอนิกส์นะคะผ่านช่องทางรับเรื่องการคุ้มครองสิทธิผู้เสียหายหน้าเว็บไซต์ของสำนักงานปปง.ได้ด้วยค่ะ
ตอนนี้ทรัพย์สินที่ยึดมาของทนายตั้มอะค่ะมันมีประมาณเท่าไหร่คะมูลค่า
ค่ะตอนนี้สำหรับคำสั่งแรกที่ทางคณะกรรมการธุรกรรมมีมติยึดอายัดไปนะคะเมื่อเดือนธันวา มีทั้งสิ้น3รายการนะคะก็จะเป็นบ้าน1รายการแล้วก็เป็นเงินในบัญชี2รายการรวมประมาณ71ล้านบาทนะคะตามที่ทราบกันในข่าวแล้วค่ะ
หรือจำนวนอื่นนะครับคืออยู่ระหว่างอะไรนะครับปปง
ค่ะ สำหรับตัว ทรัพย์อื่นนะคะตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการดำเนินการนะคะก็ทางสำนักงานปปง.เองก็มีการบูรณาการทำงานกับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติอย่างใกล้ชิดนะคะก็มีการส่งเรื่องกันแล้วก็เดี๋ยวคงอยู่ระหว่างขั้นตอนการดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายค่ะ
คือตำรวจส่งรายการทรัพย์สินมาที่ปปง
มีการส่งเรื่องมาในเรื่องที่ทางคุณอ้อยไปร้องทุกข์กล่าวโทษกับทางสำนักงานตำรวจค่ะ
อย่างนี้เท่ากับว่าตัวบ้านหรูที่ทนายตั้มเขาซื้อไว้หรือใช้อยู่ค่ะถ้าใครจะเข้าออกระหว่างตอนยึดทรัพย์แบบนี้ไม่ได้ใช่ไหมคะคือทำอะไรกับทรัพย์ไม่ได้แล้ว
ตอนนี้เนี่ยพอมีมติยึดอายัดแล้วเนี่ยโดยหลักแล้วต้องไม่สามารถ เข้าไปคนอื่นที่เป็นบุคคลภายนอกต้องไม่สามารถเข้าไปใช้ทรัพย์สินดังกล่าวได้นะคะในกรณีที่อาจจะมี กรณีที่เป็นผู้พักอาศัยเดิมหรือว่าคนที่ มีสิทธิ์อยู่ในบ้านหลังดังกล่าวด้วยเนี่ยอาจจะต้องมีการ ทำ คำร้องมาที่ทางสำนักงานปปง.นะคะในการขอใช้ทรัพย์ชั่วคราวจนกว่าที่จะมีคำพิพากษาถึงที่สุดว่าทรัพย์ดังกล่าวเนี่ยตกเป็นของแผ่นดินหรือว่าให้มีคำสั่งให้ชดใช้คืนให้กับผู้เสียหายค่ะ
เท่ากับว่าจบจนวันนี้ทางทนายตั้มก็ยังไม่ได้มา declare ใช่ไหมคะว่าทรัพย์นั้นเขาได้มาโดยชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยังค่ะยังไม่ได้รับข้อมูลดังกล่าวค่ะ
คดีอาญากับคดีแพ่งนี้แยกกันใช่ไหมครับท่าน
แยกกันค่ะเราทำงานไปในเชิงคู่ขนานค่ะบูรณาการในส่วนของคดีอาญาก็ทาง
ก็คือ ไม่ต้องรอให้อาญาตัดสินใช่ไหมครับ
ไม่จำเป็นต้องรอให้อาญาตัดสินค่ะในเรื่องของมาตรการริบทรัพย์ทางแพ่งตามกฎหมายฟอกเงินของปปง.เนี่ยเราสามารถดำเนินการกับทรัพย์ได้เลยหากเรามีเหตุอันควรเชื่อได้ว่าทรัพย์ดังกล่าวเนี่ยเป็นทรัพย์ที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดที่ได้มากับความผิดมูลฐานซึ่งในเคสเนี่ยก็เป็นเรื่องของการฉ้อโกงเป็นปกติธุระเนี่ยค่ะก็คือเข้าความผิดมูลฐานที่เราดำเนินการกับทรัพย์ได้ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวน้องๆจะช่วยพนักงานเจ้าหน้าที่ดูแลให้นะคะ
ด้วย
พี่โมถาม
เอาได้
พี่มวยถาม
เกือบเอาไมค์พี่
พี่มวยถามเรื่องดิไอคอน
พี่มวยถามเรื่องดีคอนได้ไหม
ได้ค่ะ
หน่อยสิ
ขอถามเรื่องดิไอคอนหน่อยครับเรื่องเกี่ยวกับไอ
ขอเรื่องดิ
ดีไอคอนค่ะว่า
เรื่องอันไหน
เดี๋ยว
เดี๋ยวพี่อาจจะไม่ทราบ
ตรง
แป๊บนึง
ข้อมูล
ได้เป็น
อ๋อไม่
พี่อาจจะไม่ทราบข้อมูล
หลักการก็ได้
เกี่
รายละเอียด
เดี๋ยวติดอีกรอบหนึ่ง
ยวกับเรื่องไอ้ทรัพย์สินที่เรายึดมาได้ทั้งหมดตอนนี้มันขั้นตอนมัน
พี่ไม่แน่ใจตัวเลขตอนนี้ของ The iCon เพราะว่ามันยึดห
มีหลายรอบ
ลายครั้งมากเลยอ่ะ
แล้วเดี๋ยวมันจะมีการเรียกผู้เสียหายแต่ละล็อตแต่ละล็อตมา เพิ่มเติมอะไรยังไง
ถ้าอันนี้ขออนุญาตเป็นตามหลักการนะคะเพราะว่าในตัวรายละเอียดเนื้อหาคดี
ครับ
The iCon พี่ไม่แน่ใจว่าตอนนี้กี่คำสั่งแล้วนะคะแต่ว่าโดยหลักการค่ะโดยหลักการเมื่อมีการยึดอายัดทรัพย์แล้วนะคะก็จะมีการ ประกาศคุ้มครองสิทธิผู้เสียหายดังนั้นเนี่ยผู้เสียหายที่ประสงค์จะได้รับการคุ้มครองสิทธิ์ สามารถที่จะยื่นคำร้องมาได้แต่ว่าปกติแล้วเนี่ยจะต้องมีการแสดงหลักฐานนะคะให้ชัดเจนนะคะอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดจะมายื่นคำร้องขอคุ้มครองสิทธิ์ก็ต้องเตรียมเอกสารแสดงตนมานะคะไม่ว่าจะเป็นบัตรประชาชนกรณีถ้าจะมอบบุคคลอื่นมาก็ต้องมีหนังสือมอบอำนาจนะคะแล้วก็ต้องมีพยานหลักฐานเอกสารเส้นทางการเงินว่าได้มีความเสียหายไปเท่าไหร่นะคะแล้วก็ เอกสารการแจ้งความหรือว่าพฤติการคดีว่าตัวเองเกิดความเสียหายอย่างไรเพราะว่าอันนี้ก็ต้องเรียนตรงๆว่ามันต้องมีความชัดเจนว่าคุณเป็นผู้เสียหายแน่ๆนะคะไม่ได้ไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับในกระบวนการนะคะ
แล้วแปลว่าขั้นตอนการตรวจสอบอะไรมันก็จะค่อนข้างมียุ่งยากนิดนึงนะครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าของอย่าง The iCon อย่างที่เห็นว่าค่อนข้างจะเป็นวงกว้างนะคะแล้วก็มีข้อมูลพยานหลักฐานค่อนข้างเยอะที่อาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการ รวบรวมแล้วก็ประมวล ข้อมูลที่อาจจะยาวมากกว่าค่ะยาวนานมากกว่า
ถ้าลองขอถามเป็นหลักการนิดนึงกรณีที่เมื่อวานนี้คุณแซมกับคุณมีนนะคะอัยการสั่งไม่ฟ้องแล้วอย่างเงี้ยทรัพย์ที่เรายึดไปก่อนหน้านี้เขาทั้งคู่ต้องทำยังไงบ้างคะเพื่อเพิกถอนคำสั่งไหมคะ
อันนี้คงจะต้องขออนุญาตแบ่งเป็นสองกรณีค่ะคดีอาญาส่วนคดีอาญากรณีสั่งไม่ฟ้องคดีอาญากับในเรื่องของการดำเนินทรัพย์สินตามมาตรการทางแพ่งอาจจะต้องแยกจากกันค่ะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ไม่ได้ตัดสิทธิ์ในส่วนของทาง บุคคลที่เคยโดนดำเนินการกับทรัพย์สินที่จะสามารถยื่นคำร้องในการโต้แย้งทรัพย์ในชั้นศาลก็ยังสามารถทำได้นะคะ ค่ะแต่ว่าให้แยกประเด็นกันว่าการที่ไม่สั่งฟ้องอาญากับเรื่องของการริบทรัพย์ว่ามันเป็นทรัพย์ที่เกี่ยวข้องกับการทำผิดหรือเปล่าเนี่ยจะต้องมีการพิสูจน์ทราบกันอีกรอบนึงค่ะ
อ๋อเท่ากับว่าทางปปงต้องเอาสำนวนจากความเห็นของอัยการคดีพิเศษมาดูใช่ไหมคะว่าทำไมอัยการถึงสั่งไม่ฟ้องอย่างเงี้ยค่ะ
ตรงนี้ถ้าในกระบวนการขั้นตอนของสำนักงานปปงค่ะเราสิ้นสุดกระบวนการยึดอายัดแล้วเราไปทางอัยการและทางศาลแล้วค่ะดังนั้นถ้าเกิด ในแง่ของการโต้แย้งทรัพย์ดังกล่าวเนี่ยก็คงจะต้องไปว่ากันในชั้นศาลค่ะ
เป็นศาลแพ่งใช่ไหมคะ
ศาลแพ่งค่ะ
เท่ากับว่าคุณมินคุณแซมก็ต้องไปโต้แย้งในชั้นศาลแพ่ง
ใช่ค่ะ
อ๋อว่าทรัพย์นั้นเขาไม่ได้มาจากการทำความผิดเรื่อง The iCon
ค่ะ
มีผลกระทบไหมครับอย่างเงี้ยการยึดทรัพย์แล้วก็เลขาลงนามยึดทรัพย์มาก่อนหน้านี้ครับแล้วก็ถ้าเกิดศาลยกฟ้องแบบ ที่ผ่านมาอย่างเงี้ยอัยการ
ก็ จริงๆก็คือทางสำนักงานปปงเองค่ะหรือว่าพนักงานเจ้าหน้าที่ทุกคนก็เรายึดการดำเนินการตามกรอบกฎหมายค่ะ ต้องเรียนให้ทราบว่ามาตรการป้องกันปราบปรามการฟอกเงินเนี่ยการที่มีกฎหมายแบบนี้มันเป็นตามหลักสากลที่ประเทศอื่นๆก็ทำกันก็คือว่าเป็นการดำเนินการมาตรการยึดอายัดเอาไว้ก่อนเพื่อที่ป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายรุนแรงมากกว่านี้นะคะแล้วก็ รวมถึงการผลักภาระการพิสูจน์ไปให้กับบุคคลที่เป็นเจ้าของทรัพย์ในการชี้แจงนะคะซึ่งจะต่างกับกระบวนการทางอาญา เนี่ยทางเจ้าหน้าที่ต้องเป็นคนพิสูจน์นะคะแต่ว่ากระบวนการมาตรการริบทรัพย์ทางแพ่งตามกฎหมายฟอกเงินเนี่ยภาระการพิสูจน์จะขึ้นอยู่กับเจ้าของทรัพย์ที่คุณจะต้องแสดงให้เห็นได้ว่าทรัพย์ดังกล่าวไม่ได้เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดนะคะซึ่งตรงนี้เป็นการดำเนินการตามหลักกฎหมายแล้วก็ไม่พนักงานเจ้าหน้าที่เองก็ดำเนินการด้วย หลักโปร่งใสนะคะเป็นธรรมสุจริตตรวจสอบได้ก็คิดว่าไม่ได้กังวลใดๆค่ะ
อ๋อถ้าอย่างนั้นมันก็จะมีสถานการณ์ที่เป็นไปได้ว่าเขาไม่ผิดในทางอาญาแต่ว่าพอมาตรการทางแพ่งเขาก็โดนริบทรัพย์เพราะว่าทรัพย์มันเชื่อได้ว่าอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะมีหลายเคสค่ะยกตัวอย่างเคสยาเสพติดสมมุตินะคะเคสยาเสพติดคนที่ได้รับทรัพย์ไปที่เกี่ยวข้องกับการทำความผิดยาเสพติดนะคะโดนยึดอายัดได้แต่เขาอาจจะไม่ได้โดนฟ้องข้อหาเรื่องของการขายยาหรือไปเกี่ยวพันกับยาเสพติดได้ค่ะอันนี้เป็นตามหลักสากลเลยค่ะ เพื่อที่จะตัดวงจรอาชญากรรมดังนั้นเนี่ยมาตรการทางการเงินเนี่ยเป็นการใช้เพื่อที่จะทำให้วงจรอาชญากรรมหรือกลุ่มเครือข่ายอาชญากรรมเนี่ยไม่สามารถที่จะมีท่อน้ำเลี้ยงไปหล่อเลี้ยงเขาให้ดำเนินการต่อได้ค่ะ
โอเคค่ะ
เรียบร้อยค่ะท่าน
ขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะ
ขอบพระคุณค่ะท่าน
ขอบคุณนะคะ
ที่ถามจริงไอ้
ครับขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านครับ